โฟร์อีฟ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้อยู่กับ โฟร์อีฟ Vlog จ้า <laughs> ตอมอรีแอค ทุกคนหลังจากที่เราได้ทำการดู Vlog at last but not least ไปแล้วนะครับผมเราก็ได้เห็นว่า เฮ้ยทางโซโซเนี่ยหรือว่า เอ็กโอ เอ็กโอ Entertainment เนี่ยครับได้พาศิลปินเนี่ยไปเที่ยว และก็ได้รู้มาเหมือนกันว่า โฟร์อีฟ ก็ได้ไปเที่ยวที่กาญจนบุรีเหมือนกันนะครับผมวันนี้เราก็เลยจะมาดูฝั่ง โฟร์อีฟ บ้างว่าเขาไปล่องแพยังไง เขานอนที่ไหนจะนอนรีสอร์ทสไตล์เดียวกับ Atlas หรือไม่นะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูความตลกโปกฮาของลูกๆเรากันดีกว่าจ้า <laughs> ตอมอรีแอค
ก็คือจัดทริปให้กับ โฟร์อี ได้ไปเที่ยวกาญจนบุรี
อ่า
เหมือนเราก็แบบทำงานมาราธอนมาตั้งนานเนาะวันนี้บริษัทก็เห็นดีเห็นงามให้โฟร์อีฟ
การชานอุ๊ย ตาออมสวยชอบเป็นตาออม
ทั้งเจ็ดคนนะคะ ไปพักผ่อนหย่อนใจ
โอ้ยสวยมาก
อุ๊ยเหมือนจะบ้านเดียวกันหรือเปล่าเหมือนจะแบบ หลังสไตล์คล้ายๆกัน เออคล้ายๆกันนะเนี่ย โฟร์อีฟ Vlog เออ
One day with
โฟร์อีฟ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โฟร์ อี Vlog นะคะ วันนี้ต้องบอกเลยว่าบริษัทนะคะ ใจดี ใจดีมากๆ ก็คือจัดทริปให้กับ โฟร์ อี นะคะ ได้ไปเที่ยวกาญจนบุรี และวันนี้เพื่อนๆก็มาถึงแล้วทุกคนประวัติศาสตร์ค่ะเท่ ไม่มีใคร late เลยอ้าว
มาครบ เออ
ปกติเรานัดกันเหมือนช่วงแรกๆก็จะมีการแบบ
อันยังเดียวบุญ
late บ้างแต่ทุกคนคะตอนนี้ไม่มีใคร late เลยก็คือประวัติศาสตร์มากอ่ะอยากรู้ว่าวันนี้เราไปไหนกันบ้าง
ตื่นเต้นไง อยากไปเที่ยวไง อุ้ยอายสูงมากเลย
วันนี้เราไปกาญจนบุรี
ไปทำอะไร
กาญจนะ ก็เราไปเพราะว่าเหมือนเราก็แบบทำงานมาราธอนมาตั้งนานเนาะวันนี้บริษัทก็เห็นดีเห็นงามให้
อือฮึ
โฟร์อีฟ ทั้งเจ็ดคนนะคะ ไปพักผ่อนหย่อนใจ
ใน โฟร์ อี นี่มีมีอยู่สองคนที่แต่งตัวมาจัดเต็ม
เฮ้ย
ฝ้ายเอออาอายกับพัน
ก็คือทำไมต้องแต่งตัวเกาหลีญี่ปุ่นมาก
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคำถามตื่นมาลอนผมตั้งแต่กี่โมง
อะ
คือบ้านไกลมากด้วยนะ
ตื่นตื่นเช้าเพื่อแบบเพื่อร่อนผมอะกี่โมง
ตีห้า
ตีห้าครึ่ง พัน
ลูกสาวฉัน
ถ้า ถ้ามีมงก็คือมอบมงให้พันแล้วนะ
โอ้
หลังจากที่เราสัมภาษณ์กันเสร็จเรียบร้อย เรากำลังจะเดินทางไปที่กาญจนบุรี เนื่องจากว่าต้องใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมงกว่าๆนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันเลยค่ะ let's go
On the way โอ้ยอายน่ารักอ้าวตาออมหลับ แกงตาออมแล้วหนึ่ง อุ้ยเขานั่งข้างกันเหรอ เออเขานั่งข้างกันทุกคน คันมาจิคาเฟ่ ความผู้หญิงเนาะต้องมาไว้คาเฟ่
ถึงแล้ว
เราถึงญี่ปุ่นแล้ว
โอ้ยทุกคนมีปลาคงปลาค้ามีไอตรงไอดีมาก น่ากินจังเลย
และตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่กันที่การมาชิคาเฟ่
กันมาจิคาเฟ่เออ
จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองค่ะ
แล้วเราแวะมาทานข้าวกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปถึงที่หมายหลัก ซึ่งตรงนี้
มันยังไงพี่
มันเหมือนญี่ปุ่น
เออมันดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะ
เหมือนเขาแบบตกแต่ง ให้มันเป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นแบบ รีสอร์ท
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีที่ถ่ายรูป
แล้วที่ถ่ายรูปก็มีแบบหลายโซนด้วย เป็นโซนแบบธรรมชาติกับแบบอ่ะเหมือนอยู่ในเมืองอะไรอย่างนี้
จริงๆอะหนูอะกะว่าจะเล็งถ่ายรูปไปตรงนู้นมันเป็น corner แบบ มินิมอลตึกขาวๆอะไรอย่างเงี้ยตรงนู้นไปดูไปดูไปดูอธิบายไม่ถูก
เออเออ เอ้ยน่ารักตะวันไอ้ตะวัน อุ้ยโจไมไมโจโจไมหรือไมโจ คู่นี้เป็นคู่ที่ฉันชิปยากมากเลยไม่รู้ว่าจะโจไมหรือไมโจนะจ๊ะ
เย้ตอนนี้เราก็กินอิ่มแล้วก็รูปเต็มคลังไปหมดเลยก็นะคะรูปเต็มคลัง
อ๋อรูปเต็มคลัง
ขอบคุณสถานที่นะคะที่การมานะคะทำแล้วก็ได้มากินแล้วก็มาถ่ายรูปสวยๆแบบนี้เนาะแฮนนา
จุลินน่ารัก
แต่ว่า
ยังไง
วันนี้ของเรามันยังไม่จบ
เออ
เรายังไม่ถึงเป้าหมาย
มันเพิ่งเริ่มอีกแล้วหรือเปล่า
ถึงเป้าหมาย
งั้นมันถึงเวลาแล้วป้า
เออ
ที่เราจะไปนอนบนรถตู้กันค่ะ
เออไปไปหลับต่อ
แล้วก็ไปเจอกันที่โน่น
ตอนนี้นะคะพวกเราก็กำลังอยู่บน roller coaster นะคะ Yeah ตอนนี้ทางมันเป็นแบบฟิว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 อย่างเงี้ยมันเป็นการแบบขึ้นเขา ทุกคนเอียงไปตามที่เลี้ยวเร็วมันจะได้ดูแบบ
เล่นอะไรกันอ่ะ
โอ๊ยมึงเลี้ยวแบบขัดมากพัน โอ้ยชันชัน
อุ้ยเขาขึ้นเรือกันแล้ว นี่ไง welcome drink เหมือนกัน โอ้ยต้นพันน่ารักอ่ะ โอ้
ตอนนี้เราเห็นเป้าหมายแล้วเห็นไหมนี่
โอ้ยบ้านคล้ายๆกันเลย อุ้ยมีจากุชิเหมือนกัน เหมือนกันเลยอ่ะทุกคน
พร้อมไหมคะทุกคน
พร้อมแล้ว
มันเท่าไหร่
คนอยากดูแล้วไปดูพร้อมกัน
ทุกคนมันสวยมาก
น่ารักจัง
ตามมาค่ะ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นแบบ
รู้สึกอยากถอดรองเท้ามากเลยอะ
ห้องห้องสองห้องนอน
ขอถอดรองเท้าขอถอดรองเท้าแล้วนี่คืออะไรห้องน้ำปะ
โอ้
ไหนลองเปิดดิพี่ The window is open
โอ้ย
โอ้ my god
สวยมากห้องน้ำก็ถ่ายรูปได้อะบอกเลย
คือความผู้หญิงเนาะเขาก็จะพาดูนั่นดูนี่
ห้องน้ำเราสามารถทะลุออกไปดูวิวด้านนอกได้ด้วยเมื่อกี้พวกหนูก็ถ่ายกันเรียบร้อยแล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอน
นี่ไงกระติกน้ำกระติกน้ำมาคุณกล้วยเขาอะ
เขามีเปลด้วยค่ะตรงนี้ก็ขึ้นไป นอนเปลด้านบนได้
อ๋อ นอนเอ้ยเลิศ
หนูอยากหนูอยากดูวิวหน้าบ้าน เราไปดูวิวหน้าบ้านกันทุกคน Let's go.
โอ้ยทุกคนอยากไปอ่ะ
และในตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่พักจริงๆของเราในครั้งนี้แล้วที่แห่งนี้มีชื่อว่า
ลาปาทู
ใช่ก็คือตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยได้สำรวจสถานที่เรียบร้อยแล้ว
อ่า
มีหลายอย่างน่าสนใจชอบส่วนไหนเป็นพิเศษไหมของบ้าน
โอเค
เราชอบเราชอบตรงเปลที่นั่งตรงหน้าใช่ไหมที่เป็นตาข่ายนั่งริมน้ำเพราะว่าไม่รู้สิอาจจะแบบเป็นอายุมั้งไม่รู้เหมือนกันเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะโลอ่ะอยากจะนั่ง
โอ้ยชอบเหมือนกันคุณไมค์ เออเนาะ
อุ้ยเราจริงว่าจะลงรู้สึกว่ารู้สึกว่ามันนั่งอยากนั่งตรงเนี้ยสามารถมองน้ำได้สองชั่วโมงอ่ะ
เออใช่
หนูชอบมากชอบที่สุดคือ
ตรงไหน
น่าจะเป็นห้องนอนละกันเพราะว่าเพราะ
อ่า
ห้องนอนก็ด
ว่าสถานที่นี้มันเหีมาะกับการแบบมาผ่อนคลายมา relax เพราะว่ามัน private มากๆ
ใช่ใช่ใช่
สามารถมากับพ่อแม่พี่น้องหรือว่ามากับแฟนอะไรประมาณนี้
เออ
มากับเพื่อนอะไรประมาณนี้เพราะว่าเป็นแบบ
อ่า ใช่
ทั้งหลังนี้มันคือของเราเลยแล้วก็
เออมัน
แล้วต้องเอาคือใส่หูฟังทั้ง
private มากเลยนะ
ที่ชอบมากก็คือจากุซซี่ข้างบน
วันใส่หูฟังกันหนาว
เต็มซื้อมาแล้วหรือเปล่าเต็ม
ไม่
ก็ชอบตรงห้องนั่งเล่นแล้วมันจะมีแบบเป็นบาร์ห้องครัวด้วย
เออบา ร์
อุ้ย
แบบบาร์เขาสวยมาก
หนูประทับใจเรื่องการตกแต่งของที่นี่ตั้งแต่ตั้งแต่ตรงประตูเข้ามามันจะมีแบบว่ากิมมิคความเป็นเรือดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่เป็นประตูแบบเปิดเข้าไปสู่ห้วงของ
โอ้ ใช่ใช่ใช่
มันดูแบบ
ใต้น้ำ
เรือดำน้ำดูเป็นดูเป็นที่พักที่มีธีมอ่ะ
มีสิ่งที่ชอบที่สุดเลย
เออ
คืออะไรคะห้องน้ำ
เฮ้ยกำลังจะพูดเลย
ห้องน้ำห้องน้ำมากห้องน้ำมันเยอะมากทุกคนมันเป็นห้องน้ำเหมือนแบบซึ่ง
ห้องน้ำก็สวย
อ่า
ปกติถ้าไปโรงแรมหรือว่าไปรีสอร์ทไปแบบ
มันจะมีแค่แบบ
ใช่จะมีแค่สองห้องใช่แต่ว่าทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าได้ทำการสำรวจบ้านแล้วทั้งหลังใช่ไหมคะแต่ว่ามีสิ่งที่คาใจเรามากก็คือที่ทีมงานสุดที่รักของเราเนี่ย
ตามจำนวนที่นอน
ไม่ยอมให้เราวางของไว้ในห้องนอนประเด็นก็คือเราจะต้องทำการเล่นเกม
เออ เล่นเกม
เพื่อ เลือกห้องนอน
เอ
และยังไงเกมคืออะไร
อจะไง
ซึ่งพี่ทีมงานก็ได้คายตะขาบให้
โอเค
น้อง member หนึ่งคนเรียบร้อยแล้วเขาจะเป็นผู้อธิบายเกมแบ่งห้องในวันนี้ค่ะ
ใครคือสายลับ ใครใครเป็น
ใครเป็นสาย
สาย
Imposter
มันมีคนหนึ่งที่รู้อยู่แล้วใคร
อย่าอย่าเลิกลากอย่าเลิกลาก
มีคนหนึ่งที่โดนเป็นอะไร
เป็นคนสวย
เอ้ย
เป็นคนสวย
เออ
อยากว่ายน้ำละ
มีพิรุธมาก
เออ
ค่ะทุกคนเดี๋ยวหนูจะบอกกติกาเกมของเราค่ะมา
อ่าจะไง
จ้า
เกมของเรามีชื่อว่า
ว่า
ภา ลังที่ซ่อนอยู่
อะไรคือพลังที่ซ่อนอยู่
ไม่ใช่กติกาก็คือ ทุกคนตอนนี้กำลังมี
อันนี้ โฟร์ อีฟ จริง
เราเนี่ยจะต้อง ส่งต่อพลังให้กัน สมมุติว่าหนูมีพลังแล้วหนูส่งให้พี่โจ
เอ อ
แล้วพี่โจได้รับแบบพลังมาใช่ไหมพี่โจก็จะต้องส่งต่อให้ใครก็ได้ในนี้
อ๋อห้ามหลุดคำเออเลิศ เลยชอบความห้ามหลุดคำ
ใครที่ถูกคัดออกคนแรก พรุ่งนี้เขาจะได้ปลุกเพื่อน
ว้าย
กี่โมงอ่ะ
ตีห้า มาทำอะไรมาทำอะไรตีห้าตีห้าไปหัวเอาไปมืดอยู่เลย
เออ เออ
ฟ้าสว่าง
โอเคทุกคนเตรียมตัวนะคะ
ทำไมน้องเล็กถึงวีนอ่ะ
ได้ค่ะงั้นเรามาเริ่มเล่นเกมพลังที่ซ่อนอยู่กันเลยดีกว่า
เออ เออ
ผมขอมอบผู้โชคดีนั่นคือคือคือ คุณฟ้า
เออ
หนึ่งสองสาม
เออ เออ ไฟผ่านไฟผ่านเออ เออ
ใช่ใช่ต้องเงียบด้วยต้องเงียบด้วย
ไม่ใช่
เออ เออซีซีชอบซีซี เออ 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 เออโอ้ย เอ็นนาเอ็นนาได้เรียกเพื่อน
ว่า
เอ็นนา
กำลังจะพูดเลยว่าแบบแต่เหมาะมากเลยที่แฮนเป็นคนได้อะถ้าพี่แฮนปลุกมันจะ
แฮนเป็นคนปลุกบ่อยมาก
ต่อไปนะคะเราจะเข้าสู่ช่วงราวโชว์แฮนนี่จะเป็นคนเริ่มส่งพลังนะคะ
เออ เออ ตายแน่กู เออ เออ
ไม่น่าเข้าอ่ะ
เออ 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 พี่ใหม่รับ พี่ใหม่รับ เออ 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 มีการเหยียบ
A few moments later.
<laughs> คุณกล้วยหลุดคำ เออ เออ มองข้างบนเหมือนกัน เออ เออเออเออ เออ ตีบอลเล่ล่าสุด เออเออเออ ฉันชอบคนฉันชอบจีจีในการทำอะ <laughs> เออเออเออ
A few moments later.
โอ้เขาโยคะอีมิ่ง นี่มันคือแฟชั่นโชว์ของอีมิ่งใช่ไหมที่เดินกับหมา
เออ เออเออไรเก๊กแล้วหนึ่ง เออ เออ
นาตาชาเดบานอฟเขาเนี่ยเฮ้ยอะไรวะ การเลตวิชเหรอเขาเนี่ย
เออ เออเออ เอออายเราจะกั้นได้เหรอ
เรื่องคนชนะได้ไหมคะ
ลงไปดู อะไร ให้มันชนะไปเลย แรงมาก
สำหรับ challenge ที่เราแข่งกันมาเนิ่นนานแรมปี
ทุกคนแรงมาก
ได้แก่คน
ทุกคนแรงมาก โอเวอร์จริงไหนไม่เท่าแล้ว
มีห้อง A กับห้อง B
ขอเลือกห้องใหญ่
เออห้องเอ
คนแรกที่จะให้ไปอยู่ห้อง B นะคะก็คือแฮนนี่ค่ะ คิวของห้อง A เหรอคะเลือกโจแล้วกัน
เออ
เพราะว่า โจมันแบบว่าชอบดุให้เราไปอาบน้ำ
ห้อง B ห้อง B ห้อง B
ขอให้เป็นเซตประหลาดพี่ไมค์ เพราะว่าคนปลุกอยู่ห้องนั้น
เออ
ห้อง A ขอเลือก
พี่เอาหือป้าย
เอาละมันวัด
เอาแล้วอาไอกับ
จับมือ
ไอกับพัน
เออเดี๋ยวแหละเอาคนที่จะไปได้อยู่ห้อง A
เออมันนี่อะไร
รักของมัมมี่กันนะ คนนั้นได้แก่นั่นก็คือ ให้อายมาอยู่ห้อง A ค่ะ
<laughs>
ไม่เป็นไรห้อง B ก็ใหญ่ โอเคค่ะเดี๋ยวไปเราก็รู้ห้องกันแล้วเดี๋ยวไปเก็บข้าวเก็บของเข้าเซ็ตเข้าเตียงเตียงแล้วก็ไว้มาเจอกันว่าเราจะทำอะไรในตอนเย็นนะคะ
เออ อุ้ยบ้านสวยมากบ้านสวยมากทุกคน สวยจริง
คือตอนนี้นะคะก็ออกมาแล้วเนาะซึ่งบรรยากาศก็คือแบบชิลมากรับลมคือเหมือนรอบที่แล้วอะเราเล่นในแบบที่ไม่ได้กว้างขนาดนี้แต่ว่ารอบนี้เราแบบมาเล่นในเขื่อนซึ่งมันมันมันกว้างมาก
อ่า
จริงบรรยากาศก็ดี
แล้วก็ feel ใช่คือบรรยากาศดีมากคือ feel เหมือนแบบมาแบบเที่ยวรับลมแบบอุ้ยน้ำกระเด็น
มันเป็นน้ำครั้งแรกที่แบบว่าจะได้มาเห็นทุกคนเล่น
เออ
wake surf กันแบบจริงจังนะคะ เพราะว่าปกติเห็นแค่ในแบบจาก YouTube ไงคลิปที่ทุกคนเล่น
ตามลงไปแล้วค่ะ เฮ้ยเขาแบบไม่ต้องบอกไม่ต้องสอนเลยเว้ย
อ๋อใช่ไอ้ไม่ได้เล่นนี่รอบที่แล้ว เออ
รักนะ
อย่าเลย อย่าพบฉัน
บอกแล้วว่า
เออคุณเจอคุณเจอเอ้ยคุณเจอเก่งคุณเจอทำไรเจ๊ไม่เจ๊ไม่
ต้องกด
เจ๊ไม่สู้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  เจ๊ไม่สู้สู้
นี่นะคะ เรากำลังซ้อมค่ะทุกคนจะได้ดูว่าเราถนัดด้านซ้ายด้านขวาโดยการจำลองว่าเรา
<laughs>
หรือว่าจะทาง
เออ ซ้อมแล้ว <laughs> ว้า ที่ซ้อมที่ซ้อมตะกี้อ่ะ
เอา กูเพิ่งเงยหน้าขึ้นมาเนี่ย
เออ กลับมาแล้ว อุ้ยบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ โอ้ยอากุจากุชิตอนกลางคืนน่ะ โอ้ my god ชิเกตา น่ากินมาก โอ้โอ้โอ้ไฟโอ้พัน โอ้ยพันกินแบบแก้มตุยเลยอะแก้มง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 มอ่ะ กินอิ่มกินอิ่มแล้วอ่ะกินอิ่มแล้วผม
เราเพิ่งตื่นนอน <laughs> ก็คือเดี๋ยวเรานะคะ
อ๋อตื่นแล้วเหรอ
จะไปปลุกเพื่อนๆ
โอ้ยยังสวยอยู่เลยอ่ะ แรงมาก แรงมากเปิดไฟเลยเหรอ โอ้โหพันปลุกยาก
ทำไมเขาตื่นง่ายจัง
โอ้โห <laughs> ตอม <laughs> แรงมากคนตื่นก่อนนี่คือโชคดี
ผมโดนแกล้ง โดนแกล้งให้ตื่นมาตอนตีห้าครึ่งแล้วก็มาบอกว่า ไอ้ พระอาทิตย์น่าจะขึ้นหกโมงครึ่งอะนอนต่อได้เลยนะ งงเลย
เทเดนสรุปนะคะทุกคนก็คือภารกิจที่เราจะต้องตื่นมาตอนเช้าก็สำเร็จนะคะ ทุกคนตื่น แต่
<laughs> เสียงแผ่ว
แต่ <laughs> ฟ้าไม่เป็นใจนะคะ คือฟ้าปิดนั่นเอง เนื่องจากว่าหมอกเยอะเมฆเยอะเลยทำให้เราไม่เห็นพระอาทิตย์ด้วยนะคะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะมืดหน่อยแต่เราก็เห็นเป็นสีๆแหละต้องบอกเลยว่าที่นี่มันหลับสบายมากทุกคนไม่อยากตื่นเลย
โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
เพราะว่ามันผ่อนคลายมากๆ
<laughs> คือแฮนนาเป็น the แบก <laughs> แต่ละคน
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ในชุดนอนกับ เรือของเรา แล้วก็มีคนเล่นเวกเซิร์ฟอยู่ตรงนั้น
แฮนนา
มันเลยทำให้มีคลื่นนะคะ สภาพบรรยากาศก็อากาศดีมาก
วิเลิศนะเธอเป็น the แบกนะแฮนนาคือแต่ละคนคือแบบไม่พร้อมทำคอนเทนต์แต่เธอเจ้าแม่คอนเทนต์เวอร์เออมาแล้วเริ่มทำคอนเทนต์แล้ว เออแต่งหน้าทำใส่ชุดกันแล้ว
สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างทุกคนชอบทุกอย่างใช่สนุกใจอะไรบ้าง
ชอบ
บรรยากาศอันดับแรกเลยมาถึงบรรยากาศดีมาก
อ่าใช่อากาศดีมาก
อันดับสองมาถึงที่นี่ประทับใจดีไซน์
อ่าใช่
สระว่ายน้ำทุกอย่าง
ที่นี่มันแบบของเล่นเยอะมากแบบมากันหลายคนไม่แย่งกันเล่นแน่นอนเพราะมีแบบหลายส่วนให้เล่นกันมีกิจกรรมหลายอย่างให้เล่นอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนได้มาลองเล่นกัน
อ่า ใช่แล้ว เหมาะกับแบบชวนแบบครอบครัวเพื่อนอะไรมาเต็มไปหมดได้เลย
ใช่ เนี่ยแย่งกันพูดเพราะมันดีมาก
ใช่เออ
เออ
เพราะฉะนั้น
เนี่ยเร็ว มันเป็นทริปที่แบบว่ารู้สึกว่าเราแทบจะไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเลยเพราะว่า
พักผ่อน
เราแบบเพลิดเพลินกับการพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นทริปที่คนเหมาะจะมาพักผ่อนจริงๆนะคะ
คือมันน่าพักผ่อนมากเลยทุกคนเก็ตปะ
ดีเยี่ยม
ถ้าเพื่อนๆ คนไหนที่อยากมาพักผ่อนเหมือนกับพวกเราโฟร์อีฟนะคะสามารถมาได้ที่วิลล่าปาทูนะคะ
มันน่าพักผ่อนมาก
เพราะว่ามันชิลมากๆ แล้วก็ผ่อนคลายมากๆ
จริง
สามารถมาเที่ยวมากินมาเล่นอะไรได้หมดเลยได้ที่นี่
ใช
เพราะฉะนั้น่ มากันเยอะๆนะคะ สนุก
อยากรู้ราคาเลยอะแต่ก็ต้องไปหลายคนเนาะถึงจะคุ้มเนาะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบนะคะคลิปของพวกเรา Walk for Eve Challenge ไปเที่ยวทำงานใดๆก็สามารถติดตามพวกเรานะคะอย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
subscribe
แล้วก็กดกระดิ่ง
เออ
แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย โฟอีฟ
โดดน้ำกัน
<laughs> ตอมอรีแอค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ One Day with โฟร์ Eve นะครับผมคือมันน่าไปเที่ยวมากเลยอะวิลล่าปาทูเนี่ย ใช่ไหมทุกคนใครเคยไปเที่ยวแล้วบอกตามไปหน่อยนะจ๊ะอยากให้มารีวิวให้กันฟังเหลือเกินว่ามันดีขนาดไหนนะครับผมแต่พอเราเห็นทั้งแอตลาสทั้ง โฟร์ อีฟ ไปเที่ยวใช่ไหมเรารู้สึก อยากไปเที่ยวเลยเว้ยแกอยากไปกาญจนบุรีอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม เฮ้ยมันต้องดีมากๆแน่เลยนะครับผมก็ลูกค้าเข้าได้นะจ๊ะไป react ถึงที่ <laughs> วิลล่าเลยก็ได้นะครับผมรับได้หมดนะผมรับทุกงานนะจ๊ะเออเป็นไงบ้างทุกคนการ react ครั้งนี้เราบอกได้เลยว่าตาออมเป็น top form เหมือนเดิมตลกเหมือนเดิม <laughs> คือ คือฉันไม่คิดว่าตาออมจะเป็นคนชนะเอาจริงๆและเล่นใหญ่เบอร์นั้นอะถ้าฉันเป็นทุกคนฉันก็เออตาออมชนะไปเถอะอย่างเงี้ย get ปะนั่นแหละครับผมก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมตาออมถึงชนะและได้เลือกทุกคนเนาะแล้วเรารู้สึกว่าแฮนนาก็เป็น the แบกเป็นคนที่ต้องดำเนินรายการเพราะว่าทุกคนง่วงนะจ๊ะเออก็เห็นทุกคนได้พักผ่อนเราก็รู้สึกดีใจ แทนลูกๆทุกคนนะเพราะว่าทุกคนทำงานมาอย่างหนักแล้วก็รู้สึกแบบว่าผ่านอะไรกันมาเยอะเราก็อยากให้ลูกๆแต่ละคนเนี่ยได้พักผ่อนบ้างนะครับผมก็หวังว่าการพักผ่อนในครั้งนี้ทำให้ โฟร์ อีฟ มีแรงกลับมาทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็มีแรงมา มอบความสุขให้พวกเราชาว โฟร์ ไอ ทุกๆคนนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสุดท้ายนี้ต้องมาฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมใครชอบคลิปนี้นะจ๊ะคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมว่า React เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะไว้คลิปหน้ามาเจอกันอีกทุกวันพุธสามทุ่มตรงเราก็มีตอมอ React Live X โฟร์ อีฟ เหมือนเดิมนะจ๊ะอย่าลืมมาเจอกันนะจ๊ะวันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อันยอง